ทีนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะอีกคนหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ใช่เอาผ่านกระทรวงมหาดไทย
มหาดไทยมหาดไทย
กลาโหมอันเก่าวันนี้เนี่ยเข้าไปที่กระทรวงนะคะพร้อมกับรัฐมนตรีช่วยท่านใหม่จากประชาธิปัตย์คือคุณเดชอิศขาวทองเห็นว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็เข้าไปที่กระทรวงก็มีการต้อนรับนะมีคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยพร้อมกับคุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงเห็นว่าคุณอิ่มธีรรัตน์เนี่ยบอกงี้ด้วยนะ
ครับ ประวัติ คุณ ครับ
ยินดีต้อนรับค่ะนะคะแล้วคุณภูมิธรรมเนี่ยก็วันนี้ก็มาดมั่นเลยนะคะเดินมาด้วยความมั่นอกมั่นใจแล้วก็มีการพูดกับให้เขาเรียกว่ามอบนโยบายในฐานะวันนี้เข้ามาทำงานวันแรกกันนะคะก็บอกว่าตอนนี้ปัญหาต่างๆเนี่ยก็ต้องร่วมมือกันขับเคลื่อนอยากเห็นความเป็นปึกแผ่นเน้นนะคะที่นี่ไม่มีสิงห์ดำสิงห์แดงสิงห์ขาวสิงห์เขียวสิงห์ทองหรือสิงห์น้ำเงินทุกคนมีแต่สิงห์มหาดไทยนะคะไม่ชอบเลยพวกเล่นพรรคเล่นพวกเนี่ยอยากได้คนมีความสามารถสำคัญคือต้องทำงานร่วมกันได้นะคะก็ต้องมาดูอะไรเป็นนโยบายชัดเจนหัวใจสำคัญของการบริหารราชการแผ่นดินที่คุณภูมิธรรมย้ำเนี่ยคือว่าถ้านโยบายออกมาแล้วมันไม่ขยับไม่เข้มข้นไม่ดำเนินการอันนี้ประกาศว่ารับไม่ได้นะคะเรื่องยาเสพติดอันนี้เป็นเรือธงเลยต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงในช่วงที่มา3เดือนแรกนะคะแล้วเดี๋ยวจะวางนโยบายอย่างไรก็ค่อยว่ากันก่อนจะมากระทรวงมหาดไทยเนี่ยไปจัดการแก้ปัญหาเป็นผู้รับผิดชอบเรื่อง
ครับ ครับ
Seal Stop Safe ซึ่งเป็นเพียง 14 จังหวัดเท่านั้นแต่คราวนี้เนี่ยอันนี้จะเน้นไปที่ท่านผู้ว่าทุกจังหวัดวิกฤตยาเสพติดเป็นวิกฤตที่คนหมดความอดทนแล้วนะคะอันนี้ก็ประกาศกล้าวเลย
คือ วันนี้เป็นการระดมผู้ว่า 77 จังหวัดมารับฟังนโยบายนะฮะรวมถึง
ใช่
ลงไปถึงระดับปลัดอำเภอเลยนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะคือทั้งผู้ว่าปลัดอำเภอเนี่ยวันนี้มารับฟังนโยบายแบบท่านเขาเรียกว่ามท.1คนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วก็พูดถึงเรื่องการ เขาเรียกกำจัดเรื่องการเล่นพรรคเล่นพวกนะฮะแต่ว่ามันมีประโยคหนึ่งมีวลีหนึ่งที่คุณภูมิธรรมพูดชัดเจนเพราะเราก็เคยมองกันว่าการมาคุมมหาดไทยในครั้งนี้เขาต้องการปรับเปลี่ยนคนที่จะมาดูแลเรื่องของพื้นที่ต่างๆเพื่อจะชิงความได้เปรียบในการเลือกตั้งดังนั้นเนี่ยวันนี้มันมีวลีหนึ่งของคุณภูมิธรรมที่ระบุว่า
ใช่
บังคับคำ KPI กับข้าราชการทุกท่านว่าถ้างานไม่ดีงานไม่ขยับขออนุญาตสั่งย้ายในช่วง3เดือน
ต้องขออนุญาตด้วย
เดี๋ยวไปดูฟังเสียงคุณภูมิธรรมนิดหนึ่งช่วงนี้ครับ
ค่ะ
ได้สรุปไปแล้วว่าอยากจะเห็นภายใน3 เดือนนี้ มีรูปธรรมให้เกิดเห็น จับต้องได้ ถ้าไม่งั้นจะขออนุญาต ก่อนถึงเดือนกันยายนผมจะขอปรับกำลังใหม่ เพื่อที่จะให้ได้คนที่เหมาะกับงาน แล้วสามารถที่จะตอบสนองการแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นข้าการทุกระดับถ้ารู้สึกว่าอยากเห็นอะไรดีขึ้นแล้วก็คิดว่าเป็นปัญหาให้มาบอก นะครับ ได้ทุกระดับเพราะฉะนั้นห้องผมประตูห้องผมเนี่ยเปิดตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นข้าการระดับไหน และได้ฝากไปนะครับเหมือนที่ผมเคยทำมาก็คือ ให้ปลัดกระทรวงรองปลัดกระทรวงผู้ตรวจราชการและอธิบดี รวมทั้งผู้ว่าทุกคนนะครับ อยากเห็นมหาดไทยภายใต้3รัฐมนตรีนี้เป็นยังไงมาบอก อะไรที่รู้สึกอึดอัดติดใจอยากทำและไม่ได้ทำเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้เกิดการไร้ประสิทธิภาพให้มาบอก นะครับถ้ามาบอกแล้วกล้าทำผมจะให้ทำ นะครับทำได้ผมก็สนับสนุนต่อทำไม่ได้ก็ได้พิสูจน์กันก็ว่ากันไปตาม ศักยภาพที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นภายในกันยายนนี้เราจะได้เห็นแน่ว่าใครทำอะไรถูกต้องเหมาะสมกับงานที่ตรงไหนอย่างไรครับก็มีแค่นี้ครับ
คุณภูมิธรรมบอกว่าประตูห้องเปิดตลอดเวลา
เปิดตลอดค่ะ
คิด ว่าช่วงนี้ <laughs> ในช่วงเวลา 1-2 เดือนเนี่ยผู้ว่า70จังหวัดจะวิ่งมาหาไหมฮะ
<chuckles> ประตูเปิดตลอดเลย
ประตูเปิดตลอด
ไม่มีความลับอะไรเนี่ยใครเดินผ่านได้ยินหมดเลยนะคะแต่อย่างนี้คุณก้องดิฉันก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าตอนที่คุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
นะฮะโอ้โห ครับ ครับ
เราก็จะเห็นภาพท่านปลัดอันสิทธิ์เห็นคนนั้นคนเดินตามแบบตัวติดเลยเนี่ยดิฉันยังคิดอยู่เลยเอ๊ะแล้วท่านจะยังไงต่อ
เดินตามตัวติด อันนี้นะฮะจะวิ่งเข้ามาในห้องคุณภูมิธรรม
จะยังไง <chuckles> เพราะประตูเปิดอยู่
ประตูเปิดอยู่
แต่ว่าก็อย่างว่าแหละพอนักการเมืองเข้ามาก็ต้องอาจจะมีการปรับเปลี่ยนคนที่ทำงานเข้าขา
ครับ
เป็นมือเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหรือบางทีมันอาจจะมีความระแวงลึกๆนะว่า
ครับ
เอ๊ะสนิทกับคนเก่าใช่อย่างงี้นะคะ
จะเป็นสายลับอะไรหรือเปล่า นะฮะ ก็เนี่ยแหละก็คือจริงๆเรารู้ว่าวัตถุประสงค์การจะเอามหาดไทยเนี่ยเพื่อใช้
อืม
วางกำลังพลของตัวเองดังนั้นเราเห็นแน่นอนว่าขออนุญาตสับเปลี่ยนกองกำลังเนี่ยคิดว่ายังไงซะคนที่ใกล้ชิดกับอดีต ทางพรรคสีน้ำเงินภูมิใจไทยเนี่ย
อืม
โดนย้ายอยู่แล้ว
เอาจริงๆก็ไม่ขออนุญาตหรอก <chuckles> ทำเลย
ไม่ต้องขออนุญาต จะมีลิสต์ชื่ออยู่แล้วด้วย
ใช่